วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับจับชีพจรโลกวันนี้จะเป็นช่วงพิเศษนะครับเพื่อที่จะแสดง ความมีน้ำใจของคนไทยในการแสดงความเอื้ออาทรของคนไทยที่มีต่อ ประชาชนในเพื่อนบ้านของเราที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับ ถูกพายุไต้ฝุ่น ไหเหยินถล่มอย่างหนักนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถึงแม้ความช่วยเหลือจะไปถึงแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าหลายจุดประชาชนก็ยังเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลืออยู่ และคนไทยเองนะครับเราก็เคยประสบ ภัยธรรมชาติแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนบ้านของเราก็ให้ความช่วยเหลือและก็แสดงความมีน้ำใจต่อคนไทยมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่เหมาะครับที่ถึงแม้จะมีปัญหาภายในการเมืองบ้านเราก็ตามนะครับแต่ว่า ก็คงจะมีเวลามีจิตใจที่จะมองไปยังเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในยามที่เขาต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด เมื่อวานนี้ Nation TV ก็ได้จัดรายการพิเศษนะครับ เชิญท่าน เอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยจอสลินบาทูกาเชียนะครับและก็ชาวฟิลิปปินส์ ที่มาทำงานอยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็มีญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงอยู่ที่ฟิลิปปินส์ในจุดที่เกิดเหตุแล้วครับ บางคนบอกว่ายังติดต่อญาติพี่น้องไม่ได้เลยนะครับจนถึงทุกวันนี้ นะครับเมื่อวานนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเพื่อที่จะ ให้ท่านทูตและก็ชาวฟิลิปปินส์ในเมืองไทยเหล่านี้ได้มาเล่าให้เราฟังนะครับว่า เหตุที่เกิดขึ้นมานั้นมัน สร้างความเสียหายมากน้อยขนาดไหนและคนฟิลิปปินส์เองรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับ และที่สำคัญก็เป็นช่องทางให้คนไทยนะครับได้ช่วยกันแสดงความมีน้ำใจด้วยการบริจาคช่วยผู้ประสบภัยจากไต้ฝุ่นนี่แหละครับ เราไปฟังเทปของการจัดรายการพิเศษเมื่อวานนี้ครับ
ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไห่เยี่ยน เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่มาได้ใหญ่นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มถามที่ท่านทูตจอสลินนะคะ Ambassador Jocelyn, so how is help at the moment right now? What is the latest situation?
Well, at the moment, the airport is partially open. Tacloban Airport is partially open. Cebu Airport is fully operational, and the roads have been cleared, at least the main roads. So aid can come not only by air, but also by land, with the San Juanico Bridge and the roads, the 200-kilometer road leading to Tacloban is already open. So aid is being distributed. More and more people have been evacuated to safer ground. As you know, we were fearing another typhoon, so they've been moved to Cebu.
The doctors have been able to attend to those who are injured, and the deceased have been put in body bags and already being gathered and buried. Food is being delivered, and so are medicine. And we appreciate the fact that the international community has been able to respond and has been of great assistance to us, including Thailand.
ในภาพรวมเลยนะคะ ตอนนี้ที่เมืองทาโคลบันนะคะ อยู่ที่จังหวัดหรือว่าเกาะเลเต้ซึ่งเป็นเมืองที่เป็นจุดเกิดเหตุหรือว่าได้รับผลกระทบนะคะ จากพายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนมากที่สุดแล้ว สภาพโดยรวมนั้นดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินที่สามารถเปิดใช้การได้บางส่วนรวมถึงถนนด้วย ซึ่งตอนนี้สามารถที่จะใช้การได้บางส่วนเหมือนกันนะคะทำให้การนำสิ่งของต่างๆ ที่จำเป็นน้ำอาหารยา การให้ความช่วยเหลือเหล่านี้ก็ไปถึงประชาชนได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่ท่านทูตอยากจะย้ำเน้นนะคะก็คือว่าการให้ความช่วยเหลือจากนานาประเทศค่ะ รวมถึงประเทศไทยด้วยนี่คือสิ่งที่ชาวฟิลิปปินส์เองก็อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะมาที่คุณครูชาวฟิลิปปินส์นะคะที่มาสอนอยู่ในเมืองไทยกันบ้างนะคะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือมาจากจังหวัดเลเต้นะคะที่เมืองอาลังอาลังนะคะ So all of you have relatives or friends in that city, right?
Yeah.
Have you all been able to contact your friends and relatives now, Mr. Rajat?
For my third side of my father, third degree cousin, I never contacted any one of them. I have my friends also telling them that they are okay, but my cousins right now, I don't have any information about their situation right now.
So you still cannot contact them at all?
Yes.
ค่ะคุณ Pabelona, have you ever able to contact your families and friends there?
Yeah, for my family, they're all okay. The only problem with now is that, especially at night when the rain falls, it's so difficult for them to sleep because our house is gone.
Right.
Yeah.
And your families are living in the evacuation center?
No, they're in our place. They're just staying in our place.
In the home that is already destroyed, still living there.
Yeah. Yeah. Yes.
And you?
I haven't any contact anyone from them, right, since November 8th, and because of communication was totally down, and then Though I've got an information from friends that they are okay, but still, I am worried with them. Especially I have in my family we have 2 months old baby and 1 year old. Yeah.
How many of your family members that you cannot contact right now? Is it your direct family?
Yeah, my mom, my sister's family, my two sisters and a brother, and other cousins, just very close to us.
Roughly how many people that you cannot contact right now?
Our family is quite big because we have like a clan, so it's more than 50 living there in our village.
ตอนนี้นะคะอย่างคุณรามิลดูซอลเนี่ยก็คือครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีสมาชิกราว 50 คนด้วยกัน ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ส่วนคุณเรพาบิโลนานะคะก็บอกว่า ครอบครัวของเขาเนี่ยปลอดภัยดี แต่ว่าบ้านเรือนก็คือพังราบเสียหายหมดเลย ถามว่าย้ายไปอยู่ในแคมป์ผู้อพยพหรือเปล่า ก็บอกว่าไม่นะคะ ยังคงอยู่ที่บ้านของตัวเองอยู่ ถึงแม้ว่าจะเสียหายก็ตามนะคะ ก็ยังคงอยู่ที่บ้านตัวเองอยู่ ก็จะมีปัญหาประสบความยากลำบากก็คือตอนกลางคืน ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาก็จะลำบากหน่อยนะคะ ประสบความยากลำบากในการทำงานค่ะ
ค่ะ Ambassador Jocelyn, do you personally have any family members or relatives in the affected areas?
Well, I'm thankful that I do not have any relatives from the affected areas, although one of our staff from the Department of Foreign Affairs assigned there perished in the typhoon.
I'm very sorry to hear that.
Thank you.
มีสำหรับท่านทูตเองนะคะไม่ได้มีครอบครัวอยู่ที่จุดที่ได้รับประสบภัยนะคะแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่สถานทูตนะคะ มีครอบครัวที่อยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
สำหรับครอบครัวของคุณเรพาบิโลนานะคะ อย่างที่บอกก็คือว่ายังคงอาศัยอยู่ในบ้านนะคะของตัวเองที่ก็คือพังทลายลงไปแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเลือกที่จะอาศัยอยู่ที่นี่ เพราะว่าไม่อยากที่จะไปห่างไกลจากครอบครัวจากญาติญาติคนอื่นๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยบ้านที่พังนั้นก็มีการสร้าง หลังคาขึ้นมาชั่วคราวนะคะเพื่อที่จะป้องกันฝนเวลากลางคืนนะคะ คุณพ่อเนี่ยก็ป่วยนะคะ แล้วก็เวลาจะไปรักษาทีเนี่ยก็อาจจะต้องเดินทางไกลสักนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือความช่วยเหลือนั้นยังเดินทางเข้าไปไม่ถึงเมืองอลังอลังในจังหวัดเลเต้ตรงนี้เลยนะคะ
แล้วก็เป็นเหมือนที่ ทุกสำนักข่าวรายงานเลยนะคะว่าน้ำอาหารเนี่ยยังเข้าไม่ถึงนะคะ
ค่ะ
อย่างกรณีของครอบครัวคุณเรเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รับอาหารนะคะ อย่างที่ควรจะได้รับ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณเร หรือว่าของคุณบาเจตก็คือว่ายังอยู่ที่เดิมบ้านของตัวเองที่พัง เพราะฉะนั้นสร้างแค่หลังคาเอาชั่วคราวก่อนว่าให้พอนอนได้นะคะ เท่านั้นเอง แต่ว่าพยายามที่จะหาหนทางที่ดีกว่านี้นะคะ
ค่ะ Ambassador, the Philippine government is also being criticized from international media and also humanitarian organization for a slow and a disorganized response towards this. What would you like to say about this?
The Philippine government actually pre-positioned 13,000 personnel and food and supplies for 2 days, which is our standard immediate response package. Unfortunately, we did not think that it will be Cebu and Tacloban that will be hit. And we have traditionally pre-positioned in Cebu and Tacloban because those are the areas that are not hit by typhoons. Unfortunately, the typhoons hit Tacloban and Cebu, and all the 2 days' worth of initial supplies were gone. Nothing left, except one warehouse. They call the Golden Warehouse because it's the only one that survived. And many of the pre-positioned first responders became victims, so they could not show up for work. They themselves, we don't exactly know how many of them perished and how many of them were hurt, but definitely they could not be made available. Usually the first responders are local government units. Unfortunately, the local governments were also and became victims like his father, his mother. And so that became a problem. The other problem is that the magnitude was so great that the devastation was so much, the roads were completely unpassable for so many days. And Tacloban Airport, it is an airport, but it's a small local airport. It normally would have 2 to 3 flights of a small airport, I mean, small airplanes. Trying to get the large C-130s there was an initial challenge. We have other challenges, of course. There was another typhoon that came in the meantime. So we're trying very hard with the assistance of the international community to provide.
Even just checking the area that were affected was a real challenge. We couldn't even get the helicopters up because of the conditions, much less send cars up because the cars were really quite damaged. We had more than 1,500 vehicles ready to deploy. Unfortunately, they too were damaged or completely unusable. So those are the challenges that the international community helped to solve. But it is a reality that many of the outlying small areas up to now are very difficult to go to.
Right. ค่ะ
There are places that we are still trying our best to reach.
ค่ะก็ถามท่านนะคะเกี่ยวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งจากสื่อต่างชาติเองนะคะองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือเองว่าการรับมือของรัฐบาลฟิลิปปินส์ในครั้งนี้อาจจะช้าเกินไปนะคะยังไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันท่วงทีนะคะซึ่งทางทูตก็บอกว่าจริงๆแล้วรัฐบาลฟิลิปปินส์เองมีแผนที่จะรับมือกับพายุไต้ฝุ่นนี้อยู่แล้วนะคะมีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ 13,000 คนนะคะแล้วก็รวมถึงอาหารสิ่งบรรเทาทุกข์ไว้พอเพียงพอสำหรับการให้ความช่วยเหลือเป็นเวลา 2 วัน แต่ท่านทูตก็บอกว่าการเตรียมความพร้อมเนี่ยคือไม่คิดว่าพายุจะเกิดขึ้นที่เซบูหรือว่าที่เมืองตาโคลบันเองนะคะก็มีการเตรียมอาหารเนี่ยไว้ตรงจุดนั้นนะคะพอพายุมันเข้าก็เลยสร้างความเสียหายให้กับอาหารหรือสิ่งบรรเทาทุกข์ที่เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะที่ มอบหมายงานไว้ให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ย ก็ถูกได้รับผลกระทบจากพายุด้วยนะคะก็เลยทำให้การช่วยเหลือนั้นเนี่ยเป็นไปอย่างค่อนข้างล่าช้าเพราะว่าผู้ที่เจ้าหน้าที่ที่จะให้ความช่วยเหลือเองก็ถูกพายุไต้ฝุ่นตรงนี้เหมือนกันนะคะรวมถึงสนามบินตาโคลบันจุดที่ประสบเหตุในครั้งนี้หนักที่สุดเนี่ยก็เป็นสนามบิน เล็กๆนะคะการให้ความช่วยเหลือเครื่องบินลงเครื่องใหญ่เนี่ยก็อาจจะเป็นไปด้วยความยากลำบากหน่อยค่ะ
ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่รายการรวมน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยไต้ฝุ่นฟิลิปปินส์ออกอากาศไปนะครับก็ปรากฏว่ามีผู้ชมเยอะมากครับเป็นตัวแทนของบริษัทห้างร้านพนักงานบริษัท หลายๆแห่งแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยจากไต้ฝุ่นไห่เหยียนเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ ท่านผู้ฟังที่อยากจะแสดง น้ำใจต่อชาวฟิลิปปินส์นะครับ และพร้อมที่จะร่วมบริจาคด้วยนะครับสามารถที่จะบริจาคผ่านบัญชี รวมน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยไต้ฝุ่นฟิลิปปินส์นะครับอีกครั้งนะครับบัญชีชื่อ รวมน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยไต้ฝุ่นฟิลิปปินส์นะครับ ธนาคารกรุงเทพสาขาบางนา ธนาคารกรุงเทพสาขาบางนานะครับเป็นบัญชีกระแสรายวันนะครับบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 130-3-18424-4 นะครับอีกครั้งนะครับบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 130-3-18424-4 นะครับ อีกครั้งนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังได้จดได้ทันนะครับบัญชีชื่อรวมน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยไต้ฝุ่นฟิลิปปินส์ธนาคารกรุงเทพสาขาบางนาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 130-3-18424-4 นะครับ ก็ถือว่านี่เป็นยามที่เพื่อนบ้านของเรานะครับต้องการความช่วยเหลือต้องการความมีน้ำใจจากคนไทยมากที่สุดครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย